โอมชานติ วันนี้วันที่1เดือนเมษายนปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อนั้น เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ การเรียกท่านว่าจานีจานะฮา ผู้ที่รู้อะไรที่อยู่ภายในหัวใจของแต่ละคนแล้ว เป็นคำสรรเสริญที่ผิดของท่าน พ่อได้มาที่จะเปลี่ยนลูกจากผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์ คำถามพร้อมกับคำสรรเสริญของพ่อ ใครอื่นใดที่มีคำสรรเสริญมากที่สุด และคำสรรเสริญนั้นคืออะไร คำตอบข้อที่1พร้อมกับคำสรรเสริญของพ่อ บาลัดก็เช่นกัน ได้รับคำสรรเสริญอย่างมากมาย บาลัดเท่านั้นเป็นแผ่นดินอันไม่เสื่อมสลาย บาลัดเท่านั้นที่จะมาเป็นสวรรค์ พ่อนั้นทำให้ผู้คนของบาลัดมั่งคั่ง มีความสุขและบริสุทธิ์ จุดที่สองมีคำสรรเสริญอันไม่มีขีดจำกัดของกีตะ มันยังเป็นอัญมณีเป็นแม่ของคัมภีร์ทั้งหลาย จุดที่สาม ยังมีคำสรรเสริญอย่างใหญ่ยิ่งมากมายของลูกๆแม่น้ำคงคาแห่งความรู้ที่มีชีวิตนี้ ลูกลูกได้ปรากฏออกมาโดยตรงจากมหาสมุทรแห่งความรู้ สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูง ให้ทำตามสีหมัดและซึมซับมารยาทที่ดี จุดที่สองจงมาเป็นคนรักที่แท้จริง ผู้ที่จดจำผู้เป็นที่รักเดียว ให้เพิ่มการฝึกฝนในการจดจำของลูก ให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พรขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างรู้สึกตัวว่าลูกนั้นเป็นเครื่องมือ และเป็น double light และปิดประตู ไปหามายา ผู้ที่เคลื่อนไหวไปในขณะพิจารณาตัวเขาเองว่าเป็นเครื่องมือนั้น จะมีประสบการณ์สภาพ double light ได้โดยอัตโนมัติ ให้มีสำนึกรู้เช่นนี้ คลาคลาวันหานั้นกำลังดลใจฉัน และฉันเป็นเครื่องมือ และลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์กับความสำเร็จ การมีสำนึกฉันหมายถึงการเปิดประตูไปหามายา การพิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นเครื่องมือหมายถึงการปิดประตูไปหามายา โดยการพิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นเครื่องมือ ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตมายา แล้วลูกก็อย่ามาเป็น double light พร้อมกับสิ่งนี้ ลูกก็ยังจะได้รับความสำเร็จ สำนึกรู้เช่นนี้จะมาเป็นพื้นฐานที่การได้รับอันดับหนึ่งของลูก คติพจน์ ให้แสดงทุกการกระทำในขณะที่อยู่อย่างเป็นตรีกาดาชิ แล้วลูกก็จะได้รับความสำเร็จอย่างง่ายดาย อัจฉะโอมชาน